โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเอาเกมเวลาห้าทุ่มนะครับฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ครับไวกิ้งอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับเฮาเกซุนอันดับสิบเอ็ดไวกิ้งยี่สิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะวาเลเรนกามาสองต่อหนึ่งนะครับตัวหลักก็มีมาคุสโซบัคเคนคุมตรงกลางครับสามแนวรุกนำโดยซานเดอร์สเวนเซนสลัตโกทริเปียนะครับและลาวส์ซาเวนเซนนะครับยืนลงล่าตาข่ายในขณะที่เฮาเกซุนครับมีแค่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดคืนฟอร์มนะครับเปิดบ้านชนะออสมาสองต่อหนึ่งปีเตอร์เตอร์เกลเซนคุมตรงกลางนะครับสามแนวรุกมีแมตต์แซนอาเรียนปายาซิตี้กองหน้าเป็นบิลานเอ็นจีครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันไวกิ้งเปิดบ้านถล่ม ห้าหนึ่ง เฮาเกซุนก็เปิดบ้านชนะ สี่สอง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองไวกิ้งเป็นต่อแน่ครับคือจะว่าไปฟอร์มดีทั้งสองทีมนะครับไวกิ้งเนี่ยชนะมาสามเกมรวดเฮาเกซุนก็ชนะสามจากสี่เกมครับเพียงแต่ว่าไวกิ้งเนี่ยเกมในบ้านเป็นเครื่องหมายการค้าเลยครับและยิ่งไปดู head to head เฮาเกซุนบุกมาเยือนทีไรโดนทุกทีครับดังนั้นเกมแบบนี้ไวกิ้งชนะแน่ครับการันตีหนึ่งลูกไปลุ้นประตูที่สองครับให้เชียร์ไวกิ้งเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย